Olight Pro ธันวาคม 2024 นะครับ ก่อนคริสต์มาส ลิงก์อยู่ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะ แล้วก็ผมจะให้รายละเอียดคร่าวๆไว้ว่าโปรจะเริ่มต้นวันที่ 17 ธันวาตอน 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็สิ้นสุด 22 ธันวาตอน 4 ทุ่มนะครับผม สำหรับลูกค้าใหม่ ส่วนลูกค้าเก่าเนี่ยก็จะเริ่มวันที่ 16 นะครับ เริ่มก่อนวันหนึ่ง มีลิงก์ให้ซื้อนะครับ แล้วก็มีราคารวมถึงส่วนลดต่างๆ ให้ด้วยนะครับ ในช่วงโปรโมชั่นเดือนธันวาคมนี้ก่อน Christmas Sale นะครับผม นี่คือ OLIGHT JAVELOT TAC นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ปรับปรุงพัฒนาต่อมาจาก OLIGHT Javelot Mini ซึ่ง Javelot Mini เองเขาเป็นไฟฉายถือนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไฟฉายสำหรับติดปืนโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีลักษณะ ของแสงซึ่งพุ่งแคบนะครับ แล้วก็จะเป็น WLM คือ Weapon Mount Light นะครับ ไฟฉายติดสำหรับติดปืนนะครับ Built for long range builds นะครับ ก็คือสำหรับส่องไกลโดยเฉพาะ ซึ่งแสงไปได้ไกลสุดอยู่ที่ 600 เมตรนะครับ ส่วนความสว่าง 1,000 ลูเมนส์เลยทีเดียว ตัวนี้ดูเหมือนจะมีสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นอนาคตอาจจะมีสีน้ำตาลสีเทาอะไรออกมาด้วยก็ได้นะครับสำหรับราคาเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment มีส่วนลดลดเท่าไหร่นะครับ ลดกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่บาท ลดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี Javelot TAC นะครับผม อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นเดือนธันวา มาเปิดดูกันเลยนะว่าข้างในเจ้าตัวนี้เขาเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยสัมผัสเจ้า Javelot TAC ตัวนี้เหมือนกันเนาะ แกะออกมานะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกอยู่ว่าไฟฉายตัวนี้มีโหมดให้ใช้แค่ 2 ระดับเท่านั้น ก็คือ Low 200 Lumens ที่ 4 ชั่วโมง 57 นาที เกือบ 5 ชั่วโมงเลยนะ แสง 267 เมตร ถือว่าค่อนข้างไกลนะครับ กับความสว่างแค่ 200 Lumens ส่วนโหมด High เนี่ยจะใช้ได้ 1,000 ลูเมนที่ 6 นาทีครึ่งนะครับ แล้วจะ drop ลงเหลือ 500 ใช้ได้อีก 78 นาที แล้วจะ drop ลงเหลือ 200 ใช้ได้อีก 19 นาที รวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยใช้งานได้เกือบ 7 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าเปิดแรงสุด แต่ที่มันต้อง drop ลงเพราะว่ามันป้องกันอันตรายและความร้อนจากการใช้งาน และแสงไกลสุดอยู่ที่ 600 เมตร ถือว่าไกลแล้วนะครับ กับการใช้ติดปืนไรเฟิลหรือว่าปืน sub gun เพราะว่าส่วนใหญ่คือระยะ 300 เมตรนี่ก็กลางคืนแทบมองไม่เห็นแล้วนะครับ ส่วนน้ำหนักก็คือ 181 กรัม หรือ 6.38 ออนซ์ รวมแบตเตอรี่แล้วก็รางติดแล้วนะครับ แล้วก็ขนาดความยาว 115 นะครับมิลลิเมตร ก็คือ 1.15 10.15 เซนติเมตรนะครับ 11 เซนกว่า ว่างั้นเถอะ นะครับผม โอเค มาดูกันเลย ตัวนี้จะมีเมาส์มาให้ด้วยนะครับผม ส่วนการติดปืนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ติดให้ดูนะ เพราะว่าถ้าผมรีวิวติดปืนเมื่อไหร่นะครับ คลิปผมมันจะติดแดงหรืออาจจะติดเหลืองได้เลยนะครับผม ด้านในจะมีเป็นรูปภาพพร้อมคำแนะนำบอกว่า ถอดฝาท้ายออกเอาตัวอุปกรณ์ มีแผ่นรองนะครับ เอาออกก่อนปิดฝากลับเข้าไปแล้วไปชาร์จให้เต็ม ขนาดชาร์จเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ เต็มแล้วเป็นสีเขียวดึงออกได้เลย หน้าฟิล์มป้องกันรอยขูดขีดนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับรีโมทของ Olight นะครับ ที่เป็น ไฟฉายแบบรีโมทนะครับ ตูดหางหนูนะครับ ที่บางคนเรียกแบบนั้นนะครับ สามารถที่จะ ล็อกแล้วก็กดสั่งงานด้วยการใช้รีโมทได้ด้วยนะครับ ก็สะดวกดี เรามาเปิดกล่องดูข้างในนะครับ จะมีคู่มืออยู่ที่ฝาตรงนี้นะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ Javelot TAC Picatinny Rail Mount นะครับ ตัวนี้น่าจะมีเวอร์ชันที่เป็น M-Lock มาด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งเมาส์เข้าไปนะครับ ด้วยการขันไขเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวไฟฉายจะมาในซองพลาสติกพร้อมกับโฟมกันกระแทกนะครับ ซึ่งน้ำหนักของไฟฉายนี่ถือว่าค่อนข้างเบานะกับไฟฉายที่ตัวอ้วนๆโตๆแบบนี้นะครับ เราลองดึงออกมาดูจะเจอกับตัวอุปกรณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี accessory อื่นๆ มาให้อีก อย่างเช่นอะไรบ้างมาดูกัน ในกล่องนี้จะมีเมาส์สำหรับติด Picatinny นะครับ หรือว่ารางแบบ 1913 มาตรฐานเนโตเป็นรางขนาด 20 มม นะครับ สายชาร์จ USB นะครับ ประแจสำหรับขัน แล้วก็จะมีตัว fastener นะครับ 2 แบบด้วยกัน มาดูกันเลยนะครับผม นี่เป็นแป้นชาร์จแบบ MCC 1A นะครับ ชาร์จไฟเข้าตัวอุปกรณ์นี่แหละ มี fastener หรือว่าสายรัดพร้อมกับสกรูนะครับ ก็เป็นชุดขันชุดไขอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเซฟ zip tie cable tie นะครับ สกรู 2 ตัวพร้อมกับติดน้ำยา Blue Loctite แบบ medium มาตัวขันนะครับสำหรับติดตั้ง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวเมาส์นะครับ เป็นเมาส์ที่ติดกับราง Picatinny นะ ถ้าผมลองฉีกออกมาก่อนนะครับ ซองเหนียวมากเลยเนาะอืด อ่ะแบบนี้ก็ได้ชึบนะครับ โอเค ตัวเมาส์นี้เป็นเมาส์ผลิตด้วยโลหะนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียม anodize เหมือนกัน จะมีตัวยึดเป็นสกรูนะครับสำหรับใช้มือขันก่อน แล้วค่อยใช้ท้ายกระสุน flat head หรืออะไรก็ได้ multi tool นะครับ ขันเข้าไปอีกที เหรียญก็ได้เนาะขันนะตัวเมาส์ก็จะขยายแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องเมาส์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค นอกจากนี้นะครับจะมีตัวสายรีโมทซึ่งเป็น accessory เสริมเข้ามานะครับในเวอร์ชัน TAC นี้ ตัว Javelot ปกติจะไม่มีอันนี้แถมมาให้นะครับ เขาก็จะมีสายความยาวนะครับ พอสมควรเลยแหละ ติดกับปืนลูกซอง ปืนไรเฟิลนะครับสำหรับติดปืนโดยเฉพาะนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะต้องมีสายหางหนูหรือว่าสายรีโมทมาด้วย ซึ่งสายก็จะมีความยาวอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2 เท่าของความยาวตัวอุปกรณ์นะครับ ถ้าลองวัดความยาวคร่าวๆก็ประมาณนี่2เท่าครึ่งนะครับ ประมาณนะถ้าผมลองวัดให้ดูนะครับว่ายาวเท่าไหร่ สายยาวทั้งหมดเท่าไหร่มาดูกันนะครับ สายยาวทั้งหมดเลย น่าจะประมาณฟุตหนึ่งนะครับ12 นิ้วนะครับโดยประมาณถ้ายืดๆประมาณนี้นะครับ เฉพาะตัวเคเบิลกับตัว connector เนี่ยอยู่ประมาณ 8 นิ้วหรือ 20 เซนนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้อีกช่วงหนึ่งนะครับ โอเค ตัวของสายรีโมทเนี่ยแป้นด้านนี้จะเป็นแม่เหล็กเอาไว้ดูดติดกับท้ายอุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อก ซึ่งเป็นแบบ ball bearing lock นะครับ จะมี bearing อยู่ 4 จุดด้วยกัน ดันแบบนี้นะครับ ก็จะปลดล็อก ดันแบบนี้ก็จะล็อกนะครับ ใช้งานด้วยการวางเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ปลดล็อกก่อนแบบนี้นะ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ มันจะดูดเข้าไปนะ จากนั้นก็ดัน นะครับ มันก็จะล็อกติดนะครับ ก็ไม่สามารถจะดึงหรือว่าหลุดออกมาได้แล้ว ซึ่งแน่นหนามากนะครับ แบบนี้จะใช้งานก็เพียงแต่ดึงแบบนี้ก่อนแล้วค่อยดึงออกอีกที จะมีลูกศรบอกเลยนะครับว่าดันก็คือเพื่อล็อก push pull นะครับ ตามนี้ แม่เหล็กถึงไม่ล็อกก็ดูดแน่นนะครับ แล้วก็ขอบของฝาท้ายเนี่ยมันจะมีเป็น shroud หรือเป็น hood มาบัง ไม่ให้ไปโดนตัวรีโมทนี้ แล้วก็เหมือนรีโมทเนี้ยจะเป็นแบบที่เคยออกมาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะมีการพัฒนาบางจุดนะครับ เพื่อให้ทนทานขึ้น คอของตัวสายเนี่ยจะมีการ reinforce พลาสติกนะครับ glass filled nylon ที่มีความแข็ง ลดอาการสายหักในแล้วก็ขาดนะครับ รวมถึงสายก็เป็นสายที่มีฉนวนหุ้มหนาพอสมควร ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกยึดเข้ากับตัวรางนะครับ อันนี้สามารถจะไปยึดกับ Picatinny คือในกรณีที่มี Picatinny พี่ก็เอาไปล็อกเข้ากับราง Picatinny ด้วยกันใส่เข้าไปในลักษณะสไลด์เข้าไปก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นตัวปิดเฉยๆ ปุ่มจะแยกเป็น 2 ปุ่มคือเป็น low แล้วก็ high นะครับ เป็นการปรับความสว่างแบบต่ำและสูง ต่ำอยู่หน้า สูงอยู่หลังใหญ่กว่านะครับ ตามนี้เลย โอเค เรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้บ้างนะครับ ก็จะเป็นไฟฉายที่มีขนาดหัวโตนะครับ แล้วก็ขนาดความยาวสั้นๆ ไม่ยาวมากนะ ถ้าลองวัดความยาวหัวท้ายดูเท่าไหร่ ลองวัดดูคร่าวๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วครึ่งหรือว่า 4.5 นิ้วเท่านั้นนะครับ ส่วนน้ำหนักเดี๋ยวมาชั่งกันหลังจากที่ถอดแบตออกแล้วนะครับ ตัวของเลนส์ด้านหน้าจะบอกว่ามีแผ่นป้องกันรอยขูดขีดนะครับ เราต้องลอกแผ่น protective ออกก่อน ซึ่งจะเห็นได้เลยชัดเจนว่าบริเวณด้านหน้าเลนส์เนี่ยมีความใสนะครับมากๆเลย แล้วกระจกก็เป็นแก้ว temper glass ป้องกันการกระแทก แล้วก็ป้องกันรอยขูดขีด รวมถึงกันความร้อนนะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ด้วย ส่วน LED ที่เลือกใช้ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น LED แบบที่เป็นไม่มีโดมนะครับทำให้ลักษณะของตัว LED จะมีความแบนนะครับ แล้วแสงก็จะพุ่งแคบ ส่วนโคมสะท้อนก็เป็นแบบ smooth reflector ก็ทำให้แสงพุ่งแคบไกลนะครับ อยู่ในลักษณะที่ LED เล็กอยู่ลึกโคมกว้างและผิวเรียบ ส่วนหน้า bezel จะมีวงแหวนนะครับ เป็น bezel ที่เป็น stainless steel ทำเป็นลายๆอย่างเงี้ย ช่วยเพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานบางทีติดปืนไปแล้วไปกระแทกนะครับ เวลาค้นหาแบบ searching อะไรอย่างเงี้ย ในตึกเนี่ยอะไรเดินไปชนเสาชนอะไร หรือว่าจะทนต่อการเก็บนะครับ เวลาวางเวลาอะไรปืนมันก็วางบนท้ายรถบ้างนะครับ หรือว่าอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ย มันก็จะมีการชนกระแทกบ้าง ส่วนผิวรุ่นนี้ทำมาเป็นสี black นะครับ สีดำด้าน จะมี hot caution เตือนไว้ว่าหน้าเลนส์ร้อนระวังอย่าไปบล็อก แล้วก็จะมี heat sink นะครับ ร่องระบายความร้อนอยู่รอบเลยเป็น heat sink แบบ 3 ร่องนะครับ แบบลึกเลยนะก็กันบาดมาเรียบร้อยนะมนมนมาเรียบร้อย ตัว body จะต่างกับรุ่น Javelot TAC Javelot Mini ทั่วๆไปนะครับ เพราะรุ่นนี้คือ Javelot Tac เขาจะมีการลบลายกันลื่นที่ด้ามออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะระบุไว้เลยเป็น Javelot Tac ก็คือ Tactical แล้วก็จะมีการ ทำ CNC บริเวณที่เป็นเมาส์นะครับติดมา ซึ่งอันเนี้ยในอนาคตผมคิดว่าเขาน่าจะทำเป็น M-Lock อะไรมาด้วยนะครับ มีนะ น่าจะมีเปลี่ยน แล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบที่มีขอบบังขึ้นมา ต่างจากรุ่น Javelot Mini ทั่วๆไปนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นไฟฉาย WLM หรือ Weapon Mount Light นะครับเขาก็จะมีการ service เปลี่ยนแบตเตอรี่ทางท้ายนะครับ แล้วก็ปุ่มกดก็สามารถจะถอดออกมาถือเลยก็ได้นะครับ แต่การเปลี่ยนแบตเนี่ยก็คือต้องหมุนฝาท้ายออกมาในลักษณะนี้จะเห็นว่ามีcontact ขั้วลบนะครับ สามารถจะใช้แบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้นี้เป็นไซส์ 18500 ความจุ 2,040 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับ เป็นรุ่น ORB-185 C20 นะครับ เป็นแบตแคโทดแอนโนดอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็สามารถจะใช้ร่วมกันกับ Odin Mini นะครับ แล้วก็ Javelot Mini นะครับ รวมถึงบางรุ่นที่ใช้แบตไซส์นี้ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นแบต Rechargeable ใช้งานก็ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปโดยหันขั้วบวกแคโทดแอนโนดนี้นะครับ ที่เป็นตัวบล็อกเนี่ยนะครับ กลับเข้าไปแล้วก็ Olight ต้องใช้ไฟฉายใช้แบตเตอรี่กับไฟฉายเขานะครับ ใช้แบตเตอรี่รุ่นอื่นทำงานไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแบตของเขาเอง เกลียวก็มีO-ring ติดตั้งกันน้ำกันฝุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ปิดแบบนี้ข้อดีของมันก็คือฝาไม่ได้ครอบ body ทำให้ body ไม่ต้องอ้วนมาก แล้วก็ฝาเนี่ยสามารถจะลดระยะความหนาทำให้ตัวเนี่ยสั้นมากนะครับ แล้วก็หมุนกลับเข้าไป ส่วนการใช้งานก็ถ้าคลายฝาออกมาเล็กน้อยเนี่ยตัวอุปกรณ์จะล็อกนะครับ ใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าขันฝาเข้าไปสุดนะครับ ซึ่งรอยต่อสนิทโคตรๆเลยนะ มองแทบไม่เห็นเลยว่ามีรอยต่อนะครับ แตะครึ่งทางนะครับ ติดแล้วปล่อยดับนะ แต่ตัวนี้แบตเตอรี่มันหมดนะ ไม่มีแบต ผมก็เลยไม่สามารถ test ให้ได้ เดี๋ยวขอเอาไปชาร์จแบตก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูแสงกันแล้วกลับมาดู UI กันนะว่าเจ้าตัวเนี้ยเวลาใช้งานแสงเป็นยังไง แล้วก็เวลากดใช้งานทำยังไง ไปดูแสงกันก่อนครับ
Light Javelot Mini TAC นะครับ แบบ Low 200 Lumens Hotspot เข้มชัดเลยนะครับผม spill มีจานๆ แต่ว่า hotspot ใหญ่แล้วเข้มด้วย แยกจาก spill ชัดเจน ไว้ส่องไกลโดยเฉพาะนี่แค่ 200 ลูเมนยังได้แสงเข้มขนาดนี้นะครับลองดูแบบ high บ้าง อันนี้1,000ลูเมนครับ 200 กับ1,000สองระดับแค่นี้เลยไม่มีstrobe ไม่มีอะไรนะครับ 200 1,000แสงพุ่งแคบมาก ลองดูจากพื้นที่ที่สูงบ้างนะ นี่คือดับไฟนะครับ 200 1,000 ประมาณนี้เลยครับผมส่องไกลเลย ชึบ
ตะกี้ที่ผมบอกว่ามันคลายฝาท้ายแล้วล็อกได้เนี่ยต้องแก้ไขนะครับ ขออภัยด้วยก็คือตัวนี้คลายฝาก็ล็อกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมา เนี่ยคลายแบบนี้ยังเปิดติดเลยนะ จะหลุดออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใช้งานกับรีโมทนะครับที่เป็น contact แบบ contact ตลอดนะครับเราเปิดติด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คลายฝาท้ายล็อกไม่ได้ จะต่างกับตัว Javelot mini เดิมที่คลายฝาหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะ ล็อกไม่ได้ โอเค การใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือมีสวิตช์ท้ายซึ่งเป็นแบบ physical click นะครับ แตะครึ่งทางเนี่ยจะติดขึ้นมาที่ระดับ low หรือว่า medium นะครับ ที่แล้วแต่เขาจะเรียกเลยนะ พี่จะเรียกว่า low ก็ได้ จะเรียกว่า medium ก็ได้นะครับ ซึ่งความสว่างระดับนี้จะอยู่ที่ 200 ลูเมนนะครับ ส่วนกดลงไปอีกนะครับ สุดนะก็จะเป็นความสว่าง 1,000 ลูเมนซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่มัน low อยู่นะครับ มันก็อาจจะไม่สามารถที่จะเปิดแรงๆได้นะครับ ก็ประมาณว่าครึ่งทางเบานะครับ นี้แบตมัน low มันเตือน กดสุดก็แรงนะครับ 1,000 ลูเมนแสงจะเห็นว่า hotspot เข้มเล็กแล้วก็ชัดมาก แสงจะติดเหลืองๆนิดๆนะครับ ไม่ได้ขาวจั๊วะนะครับ ส่วนการเปิดตลอดก็เพียงแต่กดแล้วรีบยกนิ้วออกนะครับ หรือจะเป็นการกดสุดแล้วยกนิ้วก็จะประมาณนี้ ส่วนการติดตั้งเมาส์นะครับ ก็ เอาเมาส์ที่มีตรงนี้จะมีสปริงโหลดนะครับ ด้านนี้ คลายออกหน่อยนึง แล้วก็บีบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวยึดกับตัวอุปกรณ์นะครับ พี่สามารถที่จะเอาฝั่งที่เป็นเกลียวนะครับ ยึดเข้าไปด้วยการวางเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำตัวอุปกรณ์ที่มีนี้นะครับ ขันเข้าไปกับตัว เมาส์ที่มีนะครับ ก็สามารถจะยึดติดเข้าไป ใช้งานกับตัว ราง Picatinny ซึ่ง Picatinny จะใช้ฝั่งนี้ยึดนะครับ พี่ก็เอาไปแปะติดกันกับตัว ราง Picatinny สมมุติว่า ผมมีอุปกรณ์แล้วก็สไลด์เข้าไปแบบนี้ มันจะอ้าออกมาได้นะครับ เนี่ยเลื่อนออกมานะครับ แล้วก็คลาย ตัวสกรูฝั่งนี้นะครับ2อันเนี่ยคลายออกมาก่อน ตัวรางนี้มันจะยืดอ้าออกมา แล้วพี่ก็มาล็อกกับราง จากนั้นก็ขันสกรูนี้เข้าไปนะ มันก็จะล็อกติดกับรางแบบนี้นะครับ แล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัว Quick Release นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อถอดอุปกรณ์นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ออกอย่างรวดเร็ว คือแบบเนี้ยมันยังล็อกอยู่เห็นไหม เห็นไหมมันติดอยู่กับราง สมมุติว่าผมมีปืนราง Picatinny แล้วล็อกด้านนี้มันก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ล็อกไว้ อยู่แล้ว ถ้าพี่จะเอาออกพี่ก็เพียงแต่คลายเมาส์แล้วพี่ก็บีบแล้วก็สไลด์ออกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ สะดวกสะดวกแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็น tac light หรือว่า Weapon Mount Light ที่ ใช้งานสะดวกนะครับ ถอดได้รวดเร็วเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ตัวรางมันจะมี ตัว บล็อกอยู่ไม่ให้มันเลื่อนออกจากนี่นะครับ ตรงเนี้ยระยะนี้กับนี้นะ มันจะอยู่ในบริเวณรูตรงนี้ที่มีนะครับ ส่วนไอ้รูที่มีตรงนี้ถ้าพี่มี M-Lock มีเมาส์ M-Lock พี่ก็ไปติดกับเมาส์ M-Lock แล้วขันก็ได้ นะครับ ยึดกับเมาส์ที่มี Odin มันมีก็ได้นะ Odin มันจะมีเมาส์คล้ายๆอย่างนี้ด้วยนะครับ เมาส์อีกแบบเป็นรางสไลด์ก็ไปใช้ด้วยได้เลยนะครับ ก็เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Weapon mounted light แล้วก็ OLIGHT นะครับ ส่วนโปรแล้วก็ลิงก์นะครับผมให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment แล้วอย่าลืมเข้าไปดูแต่ซื้อใช้นะครับ ก็ไปซื้อใช้กันเลย แสงพุ่งไกลนะครับ เข้มด้วยนะครับ ใช้ง่ายด้วยนะรีโมทอ่ะลืมลองให้ดู <coughs> รีโมทก็ control แบบนี้นะครับ วางเข้าไปชึบดันล็อก ไม่ล็อกก็ได้นะ ไม่ล็อกก็เปิดติดนะครับสมมุติว่าผมเปิด low ก็กดปุ่มแรก มันก็จะ low นะครับ กดค้างไว้มันติดนะ ปล่อยมือเมื่อไหร่ดับ ถ้าคลิกแล้วยกก็จะเป็นการเปิดตลอดเลยเห็นไหม ค้างนิ้วไว้ที่ปุ่ม เปิดชั่วคราวปล่อยมือเมื่อไหร่ดับ แต่ถ้าจะเปิดให้มันติดตลอดเลยก็คลิกแล้วยกนิ้วออก นี่เป็น high นะครับ ก็จะแรง ค้างนิ้วก็ติด ปล่อยนิ้วดับ คลิกแล้วยกก็คือติดตลอด ไม่มี strobe มี 2 โหมดแค่นี้นะครับ 200 กับ 1,000 ลูเมน แสงง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็พุ่งติดปืนนี้โคตรเหมาะเลยนะครับ ยิ่งเป็น carbine carbine ไรเฟิล shotgun อะไรก็ตาม ถ้ามีราง Picatinny ดีเลย เราเจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี HEBI out.